ถ่ายรูปแบบไม่มี face shield มา เอาท่าไหนดีครับ pose เลยเหรอฮะโอเคได้ ท่าไหนดีอ่ะ ทุกคนตอนนี้ Twitter เป็นไงบ้างอะ Twitter เห็นฝั่งนู้นไหม เป็นยังไงเป็นยังไงอะ เอ้ยขอแอบดูแป๊บนึงนะ แอบดูเฉยๆอยู่ไหนเอ่ย นี่เขามีเดินแบบด้วยวันนี้ นี่เป็นไงเท่ไหม อะไรนะฮะ เอาบ้างเดินแบบตรงนี้เหรอ กลัวจะมาสะดุดตรงนี้ก่อนนะดิ ทุกคนอันนี้คือแบบดังมาระยองครั้งแรกเลยจริงๆดังก็เลยแบบถามก่อนว่าแบบ ใครในนี้เป็นคนระยองบ้างขอดูมือหน่อยครับ โอเคดังเตรียมการบ้านมานิดนึงแป๊บนึงนะ โอเค ก็คือตอนเรามาระยองเนี่ยผลไม้ที่ขึ้นชื่อของระยอง โอเคมีอะไรที่แบบไม่ใช่อ่ะบอกด้วยนะอันนี้ดังแบบทางการบ้านมามีทุเรียน สับปะรด มะม่วง เงาะ มังคุดใช่ไหมครับ แล้วคือแบบดังมานี่คือดังอ่ะแบบที่แบบต้องกินเลยอ่ะคือเมนูอะไรหรือว่าผลไม้อะไร ทุเรียนใช่ไหมครับ แล้ว <laughs> ถ้าเป็นเมนูอาหารนะทุกคน อ๋อใช่ใช่ครั้งที่แล้วไปโคราชตอนนั้นก็แบบหมี่โคราชครั้งนี้ต้องมาลองอาหารทะเล นี่มีอีกใบมีอีกใบ คำขวัญประจำระยอง อันแรกผลไม้รสล้ำใช่ไหมครับ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด น้ำปลารสเด็ดจริงไหมฮะที่นี่ ต้องลองแล้ว เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก ใช่ไหมครับ เก่งมาก นี่เราแบบมันไม่ได้คือเรามาระยองอ่ะเราหรือเราไปจังหวัดไหนเราก็ต้องแบบมีแบบการทำกันบ้านมานิดนึงเผื่อเราจะได้แบบถามไงว่าแบบเนี่ยเรามาเนี่ยเรากินอะไรดีใช่ไหมหรือว่าเที่ยวไหนดีเที่ยวไหนดีอะ เกาะเสม็ดใช่ไหมที่แบบบอกไปเมื่อกี้เกาะเสม็ดสวยหรู อะไรนะ กระโดดลงน้ำทะเลไออ๋อให้ไปว่ายน้ำใช่ไหมฮะ นี่ทุกคนก็ อันเนี้ยครั้งเนี้ยเป็นอีเวนต์ครั้งแรกที่ผมแบบเซ็ตผมมาอย่างนี้ เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงบ้าง เราเหมือนแบบครั้งนี้ตามันดำๆปะ ไม่อะโอเคอะเหมือนแบบเหมือน rock star นิดๆอะตอนแรกส่องกระจกแล้วเฮ้ยนี่คือเราเหรอ <laughs> อะไรนะครับ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ <laughs> แต่เสียดายครั้งนี้ไม่มีแบบไม่มีไอ้ตัวเรียกว่าไงนะตัว standee ดังอ่ะ ใช่เราจะได้มาเทียบกันเลยเพราะดังจริงๆดังเคยไว้ทรงนี้มาแบบนานแล้วตอนถ่ายโปรไฟล์เนี่ย เดี๋ยวดังเดี๋ยวต้องเข้าไปถ่ายใหม่ละเดี๋ยวถ่ายโปรไฟล์ใหม่ใช่เดี๋ยวคนจำไม่ได้ <laughs> อะไรนะครับ อ๋อขอบคุณนะครับ เรานี่ หนักไหมนั่นอะ หนักปะหนักไหมครับทีมป้ายไฟ อ๋อแล้วแบบ นี่คือแบบถือกันมายังไงอะแบบคนละป้ายอะไรอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อครับ <laughs> ไม่หมายถึงแบบตอนเอาลงมาที่ห้าง อะไรนะฮะ อะไรนะครับ อ๋อ โหถ้าเกิดแบบยกมาได้นี่แบบนักกล้ามเลยนะนักกล้ามกับผมอีก ขอติดรถกลับกรุงเทพได้ไหม พี่ดนครับ พอจะมีที่ว่างไหมครับ ได้เลยครับเดี๋ยวจะพาทุกคนกลับด้วยรถตู้ อะไรนะครับ อะไรนะ เดินไปเลยอ๋อนอนนี่ไปเลย อ๋อมีที่พักให้ฟรีด้วย ไอ้ทุกคนเดี๋ยวดังจะถ่าย story สักหน่อยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวดังจะนับ1 2 3แล้วแบบทุกคนก็แบบพูดอะไรก็ได้นะแบบส่งเสียงอะไรก็ได้ได้ไหมโอเคนะโอเคครับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ได้เดี๋ยวจะกวาดให้หมดเลย โอ้แสงสตูดิโอเยี่ยมมาก 1 2 3เอ้ยนี่มันบูมแมลงแป๊บหนึ่ง เอาทุกคน เราต้องมีหัวใจ1 2 3ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อะไรนะครับอะไรนะครับ ขอบคุณครับ เราเจอบูมแมลงไปหนึ่งช็อต อะไรนะฮะ อะไรนะครับ แท็กทุกคนด้วยเหรอ โอ้ ไอจีน่าจะให้แท็กแค่แบบกี่คนนะกี่สิบป่ะ10 คนโอ้จริงๆอยากแท็กทุกคนเลยอะ อะไรนะ อ๋อลงหลายๆรอบ กลัวว่าจะเป็นไข่ปลาดิทุกคน เดี๋ยวมีสายเข้ามาดังทำไมไอจีเป็นอย่างนี้พังเปล่าลูก นี่ AirDrop แล้วฮะ โห พี่โดน AirDrop ดีไหม อ๋อ ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้เป็นเวอร์ชั่นของแต่ละคนเดี๋ยวดังจะแบบเดินรอบๆตรงนี้แล้วแบบถ่าย story แต่ดังอาจจะลงไปตรงนี้ไม่ได้ดิใช่ไหมลงได้ไหมไม่ได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวดังจะแบบเดินแบบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะปึ๊บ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 เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอแบบเวอร์ชั่นแต่ละคนโอเคไหมแล้วเดี๋ยวแท็กดังมาได้เดี๋ยวดังจะไปดูทุกอันเลย ดัง ดังดูจริงๆนะที่แบบดังกด Twitter กด fave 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 อย่างเงี้ยคือดังไล่ดูแล้วแบบ ทุกคนพอจะแบบเห็น noti ดังขึ้นปะว่าดังกด fave อะ กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยเห็นใช่ไหม คือประจำคือบอกก่อนว่าแบบตื่นเช้ามาอันนี้คือแบบชีวิตประจำวันเลยนะตื่นเช้ามาดังต้องเปิด Twitter ไม่ก็ IG แล้วก็ไล่ดูว่าคนแท็กอะไรมาใช่น่ารักมากเลยครับโอเคมาเริ่มกัน อะไรนะครับ โอ้ยปากหวานนะครับ <laughs> มาตรงนี้เลยนะครับ รักนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่โอ้พยายามแบบกวาดให้หมด อะไรนะครับหัวใจนะครับ ได้ไหมได้ไหมยังมีใครไม่ได้ไหม ถ่ายหมดแล้วเนาะโอเคได้ไหมได้ไหม อะไรนะครับ อ๋อขอหัวใจ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ใช่ฝั่งนี้ผมลืมแป๊บนึงขอโทษนะครับ ได้ถ่ายไหม โอ้มีถึงตรงนู้นเลยเหรอ ครับ อ๋อได้เลยครับเดี๋ยว ขอหัวใจหน่อยหัวใจแบบไหนเอ่ยแบบนี้นะ แบบไหนเอ่ย อย่างนี้เหรอเออมันคือท่าอะไรทุกคน อ๋อหัวใจเกาหลี ดังตกเทรนปะดังไม่เคยเห็นท่านี้อะ อะไรนะครับ อะไรนะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน อ๋อทำท่านี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันทุกคน พาโรนามาทุกคนต้องแบบค้าง <laughs> freeze freeze ยืนด้วยนั่งด้วย โอ้ยเดี๋ยวใช่เดี๋ยวจะบังข้างหลังเดี๋ยวนั่งเลยก็ได้ โอเค ได้ไหมฮะ แอคท่าก่อน โอเค ทุกคนครับ ดังเลือกท่ามาเยอะแล้วอ่ะอยากให้ทุกคนเลือก ท่าไหนดีเสนอมาเลย จิ้มแก้มโอเคจิ้มแก้มนะครับทุกคน ค้างนะค้างนะห้ามขยับนะ ค้างนานไปหน่อย ถ้าเปลี่ยนท่า โอเคเปลี่ยนท่าท่าไหนดีทุกคนโอเคท่าอย่างนี้หรออย่างนี้ทุกคนทำเป็นปะ มันคือโอเคอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเราก็แค่แบบดัดนิ้วมาอย่างเงี้ย เนี่ย ทุกคนดูมือผมนะ ปึ๊บ <laughs> ยากไปใช่ปะ โอเคท่าไงก็ได้ แต่ผมขอทำท่านี้ผมพราวมาก <laughs> นี่ทุกคนอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะอย่างนี้โอเค ขอบคุณครับ โอ้ท้ายยากเลย <laughs> ครับผม อันนี้เหรอ หน้านิ่งนะหมดเวอร์ชันหน้านิ่งขอมาเข้มๆ เผื่อจะสู้เข้มสู้คุณจุงอาเชนได้ <laughs> การขำไม่อยู่ อะไรนะฮะ ขอใหม่เหรอ ทำไมฮะทำไมถึงปวดคอ อ๋อหมายถึงท่าปวดคอ เข้มพอสู้ได้ไหมอ่ะเข้มสู้จุงได้ปะ ทุกคนก็น่ารักเหมือนกันครับ ปากหวานกันทุกคนเลยนะเนี่ย อะไรนะฮะ เออใช่คำถามนี้ วันนี้เป็นพี่ดังหรือน้องดัง อุ้ยทำไมพี่ดังหมดเลยอ่ะ มันยังไงครับมันยังไง เพราะอะไรนะอ๋อทรงผม อ๋อคือแบบปัดผมคือกลายเป็นพี่ดังเลย แล้วถ้าเกิดเอาลงมาแบบอย่างเงี้ย ไม่ได้ วันนี้เรามาในธีมพี่ดัง ดุดุ พี่ดุนะหนูไหวเหรอ เอ้ยอะไรนะมันมีอันนึงที่แบบ mass มากใน TikTok อะ ที่มันเป็นแบบ mass มากใน TikTok อะผมแบบ plan จะทำอยู่ไอ้ที่มันเป็นแบบ นี่คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่ครับ พูดอะไรต่อนะ <laughs> พี่ครับ พี่สาวครับ ผมชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบผมหรอ แต่ผมชอบพี่มากๆเลยนะ <laughs> ใช่ปะใช่ปะอันนี้ปะเออเดี๋ยวผมกลับไปทำอันนี้ TikTok ได้เลยครับผมทุกคน ก็ หมดเวลาแล้วครับโอเคครับ หมดเวลาแล้วครับทุกคน ก็ขอบคุณอีกทีนะครับ ที่มาหาดังในวันนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะได้แบบนอนพักเต็มอิ่มวันนี้นะ คือแบบกลับบ้านไปก็นอนแบบครบ8 ชั่วโมงเลยครับทุกคน อะไรนะครับ อะไรนะฮะ เจอเอ็ดเวิร์ดหรือยัง เชื่อไหมว่ายัง วันนั้นน่ะ ไม่ได้วันนั้นไม่ได้ไปคอนโดจุง ใช่เราไปยิงปืนกันวันนั้น แต่ว่าเดี๋ยวไว้ plan จะไปหาเอ็ดเวิร์ด แต่ว่าถ้าเอ็ดเวิร์ดมันตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะน่ากลัวไหมอะทุกคน <laughs> มันจะน่ากลัวหรือจะน่ารักอะ อะไรนะ สวบนิ้วคืออะไรหรอแบบ อ๋อมันจะกัดนิ้ว อ๋อ ทำไมเอ็ดเวิร์ดคือกัดนิ้วเหรอ อ๋อจุงบอก ได้เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมไปหาเอ็ดเวิร์ดนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ทุกคนดู ครับผม ได้เลยฮะ เดี๋ยวดังต้อง ได้เลยฮะเดี๋ยวดังต้องไปแล้วนะครับผมเผื่อใครอยากมาพรุ่งนี้ก็ ดังอยู่พารากอนนะครับพรุ่งนี้ <laughs> ครับ ครับผมขอบคุณนะครับกลับบ้านดีๆนะครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกันครับผมวันที่ 9
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องดังณัฎฐ์ฐชัยค่ะ แฟนคลับทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่มารอตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ และแน่นอนค่ะกิจกรรมสุดพิเศษของเราจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ กับงานของเราค่ะกับ The Greatest Grand Sale 2022 เรียกได้ว่าเป็น Mid Year Sale ให้ท่านได้ช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะของในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศแบรนด์ต่างๆ สามารถที่จะมาช็อปกันได้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วง 5 โมงเราจะไปเจอกันที่ระยอง ข้างบนฮอเนาะโอเคสำหรับเซ็นทรัลระยองนะคะ ชั้น 2 นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่ามีรองเท้าหนังนะ แล้วก็รองเท้าทำงานรองเท้าผ้าใบให้ท่านได้เลือกซื้อกัน เอาเป็นว่าวันนี้ขอให้แฟนคลับทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ